ในกระบะปูนก็เลี้ยงได้นะคะ กระบะปูน กระบะปูนเราใช้งานเสร็จแล้วเราเราไม่ต้องทิ้งนะคะ เราสามารถมาดัดแปลงเป็นที่เลี้ยงได้ เนี่ยค่ะหนึ่งกิโลกระบะนี้จะได้หนึ่งกิโลนะคะหนึ่งกิโล ลงทุนครั้งเดียวสามารถต่อยอดได้ชั่วลูกชั่วหลานค่ะ เราใช้วัสดุที่เหลือใช้มาเป็นมูลค่าให้เราต่อไปค่ะ ถังผงซักฟอกแล้วก็มาดัดแปลงเป็นเลี้ยงได้ค่ะ อย่างไส้ในตู้เย็นมันรั่วแล้วก็มาดัดแปลงเอาผ้าพลาสติกคลุมก็สามารถเลี้ยงได้ค่ะไส้ในตู้เย็นหนึ่งบ่อสามารถเก็บผลผลิตได้หนึ่งกิโลนะคะ เพราะมันเป็นที่เก็บน้ำได้เยอะแล้วก็เวลาเราตักเราก็จะทำเหมือนเดิมค่ะ เอาไว้ส่วนหนึ่งอีกส่วนหนึ่งเราจะทำเป็นแม่พันธุ์จะมีไข่ผำขึ้นมาด้วยนะคะสำหรับที่เลี้ยงในตู้เย็น ลูกค้าท่านใดที่โชคดีอาจจะได้ไข่ผำปนไปด้วยนะคะ เลี้ยงได้ทุกอย่างค่ะ ถ้าตรงไหนมันต่ำแล้วก็ดัดแปลงเอาถังอย่างถังนี้ ถังจาระบีแล้วก็มาดัดแปลงเป็นให้สูงเป็นชั้นของเขาได้ค่ะ มีผักใบกะเพราเกิดขึ้นมาแล้วก็เป็นธรรมชาติของเขาแล้วก็เก็บทานได้ค่ะ